โอ้ของไผเนาะครับเนาะพ่อนี่ คือออกมาเสียงไว้ข้างหลังนอนนี่เนาะ หลายบันไดผู้เจ้าของคนว่านี่
50,000ปลาย 50,000
50,000กว่า โอ้ โครงสร้างกับสีไหมพี่น้อง เนื้อโตเกลี้ยงกุลุน
ให้แม่ลูกนี่แน่เนี่ย
อันนี้ของเจ้าบ่ห้อย
ครับ
โคมลูกโตแม่เนาะนี่เนาะ
ครับลูกแม่
แม่สูงอยู่ประมาณ140พี่น้อง แม่ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ท้องว่างครับ
สิประมาณลูก
ลูกตัวสอง
สองอะลูกตัวสองครับพี่น้อง นี่ลูกตัวเมียครับพี่น้องหนังหนาดีอยู่ดอกพี่น้องตัวแม่นี่ เอาเบิ่งด้านนี้ครับพี่น้องสีดีครับบ่มีปานครับแม่นี่บ่ติดขาว ประกันตำหนิเนาะครับเนาะทั้งแม่นี่ครับ แข้งขา เปิดครับ เปิดอยู่เท่าไหร่ครับชุดนี้
24,000ครับ
24,000
ครับ
ต่อรองเอาเนาะยังต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
085
085
450
450
3670
3670
ก็รวมน้องหว่าว่าซั่น
หนองว่านี่ทั้งไหนหึอำเภอใดหึ
ว่าโคกนี่นะครับ สว่างเฮา
โอ้สว่างนี่เนาะโอ้บ้านหนองว่าบ้านนั่นแถว
ตรงประกาศน้องหว่าไปนี่
ครับผมครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผมห้อยอ่ะ
ครับ
ฝากคมลูกตัวแม่ครับ24,000ครับ โอ้เสียดายพอใหญ่ๆอยู่บ่เห็นเจ้าของมันพี่น้อง สวัสดีครับห้อยเบ้น ครับผมห้อยเบ้นบ้านดุงพี่น้อง จัดงัวงามมามื้อนี้ เฮ็ดเขาบ่หรือจังใด
เฮ็ดเขาครับ
เฮ็ดเขาเนาะมัน
ใหญ่ๆนี่เฮ็ดเขา
ครับบ่อัน เฮ็ดแล้วมันบ่แจบปานใดมันจะตะนดออกมาจังหน่อยครับพี่น้อง
เขาเจ้าใส่ตัวแต้มตอนเกิดใหม่ๆเขาเจ้าบ่ได้จีแต้ม
ครับแต้มเอาใส่ยา
แม่นครับ
ครับ สูง140เท่าไหร่
ประมาณ45
45เนาะครับเนาะ ครับสมไปครับแม่นี่
สมได้ผ่านสองรอบเขา2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนประมาณใส่หยังเนาะ
พ่อพันธุ์เลือดร้อยโคมโต
ผสมโตแต่ว่าเป็น
เลือดร้อยครับ
บราห์มันเลือดร้อย
แม่น
ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย คักแท้ งัวงามใส่เลือดร้อยไว้พร้อม ลูกออกมากะสิ เลือดสูงจบเจือแล้วครับ แม่นี่
แม่มัน มันซื้อมาแสนแปด
ครับ สูง145ผสม2 เดือนบ่ทันตรวจเนาะครับเนาะตอนนี้ แต่ว่าสีสันเนื้อตัวนี่คืออยู่เลยพี่น้องเหลื่อมใสครับ พี่ เท่าไรครับงัวงาม 29,000โอ้พี่น้องเอ้ย งัวงามผสมไว้ให้แล้วครับ ลูกแรกท้องแรกครับแม่นี่ ฮู้เนาะ
ฮู้ครับ
ครับ
ใส่นี่ไว้ย้อนมันตื่นสนามย่านดึงบ่อยู่
งัวบ่เคยเข้าสนามครับ
แม่นครับ
29,000ต่อรองได้ ครับอ่ะมีตัวเดียวบ่
มีสองตัวครับ
ทั้งนี้ก็งัวงามครับพี่น้อง นางน้อยจักหน่อยน้อยลงมาครับ สองตัวนี่ใส่เมาครับพี่น้องบ่ได้ใส่เขาเฮ็ดเขาคือกันเนาะ ทั้งนี้ก็ได้
อันนี้บ่ได้เฮ็ดเขาครับโหลนธรรมชาติ
ตัวใด
ตัวนี้ครับตัวใกล้นี่
ตัวใกล้ตัวพุ่นเฮ็ดบ่
ตัวพุ่นน่าจะขี้ไว้นิดนึงครับ
ครับ ความสูงก็สิประมาณ100ตัวนี้30บวกครับ ตัวนั้น137 38คิดว่ามีครับ เครื่องดำทั้งสอง เปิดยกหรือแยกอยู่
เปิดยกครับ
ยกเท่าไหร่สองแม่
เปิดยก31,500ครับ
31,500ถือตัวละ
15
15,500 15,500 15,600ประมาณนี้แหละเอ้าพี่น้อง ต่อรองได้บ่ชุดนี้
ในนิดหน่อยครับ
คุยกันเบิ่งเนาะแล้วแต่ระยะทางพร้อมถ้าได้ส่งได้หยังกะคุยกันเบิ่ง
10 กิโลส่งฟรีบ่ครับ
ฟรีครับคัน10 โล
<laughs> จูงไปส่งเลย100 เมตร <laughs> เอาเบอร์โทรครับผม
061
061
596
596
2946
2946ห้อยเบ้นบ้านดุง
ครับ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับเบ้นครับอ่ะฝากงัวงามพี่น้อง โอ้ยตะกี้งัวเงินแสนพี่น้องเอ้ย 50,000 60,000รุ่นนี้นี่ พี่น้องจนพิษกัน <laughs> เลยข้าวตะกี้ญาติกัน <laughs> ครับ หลังตรงเอียดเลียดพี่น้องยืนโก้ปานห้านขาหลังตรงโอ้ จบครับแม่นี่ อ่ะเบิ่งโคมลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
สายพอพันธุ์เลย
ลูกเคฟ31มาที่นี่
KF31
ประมาณเดือนน้อยๆเดือนกว่า
ได้ 2 เดือนนี่ละ
2 เดือนบ่
เดือนกว่านี่ละ
ครับ สูง
ลูกสองโตแม่มัน
130 กว่าครับแม่ ลูกจักโตก่อ
สองโตครับ
ลูกสองโตอ่ะเอกสารเพิ่นยังบ่ นุ่มน้อยนี่
ยังครับคันจากได้ฮะเอามาให้ได้
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
23,000ครับ
23,000ต่อรองเอาเนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรไปนะครับ
062
062
995
995
3590
3590ห้อยไพรัตเนาะ
ครับผม
ไอ้แม่เพิ่นท้องว่างเนาะครับเนาะตอนนี้
ว่างครับว่างมันได้สมดิ
ครับ มาต่อเพิ่นอยู่บ่ห้อยบิน
จับซื่อๆครับจ้างจับซื่อ
เอา คุยกันเบิ่งคุยกันเบิ่ง <laughs> เอาถ้าเพิ่นบ่ทันได้ทันปล่อยกันก็ สอบถามเบิ่งครับอยากได้ลูกตัวผู้ไปไว้ถ้าเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้น้อยๆนะพี่น้อง โอ้เฮ็ดหยังล่ะห้อย
มันได้ไกลกันรถละเนาะ
เอา มาส่งเพิ่นครับ
เท่าไหร่ล่ะครับพ่อนี่
ขายเพิ่น32
32,000โอ้ว่ามันสร้างน้อย 32,000พี่น้อง ไอ้ดัง
ผู้ก็เอาซื้อที่แรกก็ซื้อว่า40,000กว่าเรา เจ้าของงัวเขา
เจ้าของงัวเขา ซื้อ
ซื้อแต่น้อยๆพุ่นเด้
แต่น้อย
เดี๋ยวนี้มัน
ว่า ครับ
รู้จักมันจักหมื่น
ใครยืดดอกได้ลูกมันหลายตัวแล้วล่ะ
จักแล้วจักได้มาได้ลูกกัน
<laughs> จักเสื่องเป็นบ่เป็นบ่
จักเป็นลูกเป็น
บ่คือพ่อใหญ่คิดเด้ <laughs> เอาบังว่า 32,000 ครับพี่น้อง
นอนเพื่อนแล้วก็ไป เนี่ยจะให้
เออท้ายมันจากแหลมจักหน่อยครับ สูงก็สิประมาณ140กว่าเนี่ยครับ ไอ้บ่เต็มปานใด มันเซิงดูบ่ <laughs> ละจ่อย เอาหมอน้ำจัดโคมลูกโตแม่ ชาโลเล่ครับ โอ้มักกะโตนใหญ่พี่น้องเอ้ย ป๊าดไทย ตัวแม่ตัวนี้ โอ้เร็วเบิ่งกล้ามเนื้อโครงสร้างผมว่าตัวผู้ โอ้ย พ่อใดล่ะครับ อันพ่อเพิ่นตัวนี้
บ่มี <laughs> หลอดเลย
น่าจะลูกหลอดอยู่เนาะ
ลูกหลอด 100%
ครับ อายุก็สิประมาณเดือน 2 เดือนนี่แหละ เดือนกว่า 2 เดือนประมาณนี้ ลำตัวยาวอาลาดแม่เพิ่นก็ได้ ความสูงก็สิประมาณ135บวกครับแม่นี่ ใหญ่ตั้นครับ สมบูรณ์ชุดนี้ เปิดที่
38,500
38 38,500ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้ได้
อ่ะประกันตำนี้
ประกันนี้เบิด
ครับ มีชุดเดียวเนี่ยบ่
ชุดเดียวนี่แหละครับ
อ่ะ
อายุนี่ต้านะ เออทั้งสามหาครับ
เอาอีกชุดหนึ่งเนาะ อันนี้ผู้ใดหาแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง ส่งลูกงามครับ งามงามชุดนี้เหลื่อมใส แล้วก็อันไหนอีกก่อน ชุดใดละ
แม่ลูกไล่ลูกมาแม่ลูก
หางัวเลี้ยงครับ หมอหนามเพิ่นเอามาหลายชุดหลายตัวอยู่ แต่ว่าบางชุดบางตัวมันเป็นงัวเนื้องัวหยังเพิ่นก็จะบ่ค่อยออกโทรทัศน์ครับพี่น้อง นี่บ่ใส่แม่เพิ่น นี่บ่ เอา แม่ลูกลูกโตผู้เนาะชุดนี้ ครับชาเล่คือกัน แม่สูง440อยู่พี่น้อง ได้ยินว่าสาวเขาใดครับชุดนี้23ครับ เพิ่นว่า23บ่หมอน้ำ
23,500จ้ะ
23,000 23,500นี่พี่น้อง ลูกโตผู้ อันนี้ห้อยขวัญมะม่วนาดาง <laughs> เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
096
096
365
365
0317
0317 คอกงัวหมอน้ำกุลคำอ่ะขอบคุณหลาย ๆ ครับ
จ้า
อ่ะสองโคมครับพี่น้อง หมอน้ำจัดชาเล่ครับมาฝากพี่น้อง ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันอังคารครับพี่น้อง วันอังคารที่ 21 ครับ วันอังคารที่ 21 มกราคม 2568 ครับพี่น้อง ตกปีใหม่มาได้ 20 กว่ามื้อแล้วพี่น้อง สถานการณ์ราคางัวควายเป็นจังไดพาพี่พี่น้องมาเลาะมาสำรวจอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจนะพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับผม บรรยากาศ ทางเข้าสนามครับคึกคักครับ เข้ามาทางในงัวบ่ปานใดครับงัวบ่หลายปานใดครับพี่น้องแถวนี้ สายงัวงามบ่ค่อย เขาบ่เต็มครับพี่น้อง
เอาเหมือนเดิมตัวเสียค่าปรับมัน
เขาให้16เดี๋ยวนี้มันขายบ่ได้
เลยสามเพียงขายบ่ได้
สิขายแบบนี้บ่ขายคนนั้น
สาม วางมาเสาเนาะ วางนี้หอยด้วยนี่ ไปเลยไป มาแล้วไปแล้ว
ต้องให้ไปเอาเด้อ
ไปแล้วหอย
เท่าไหร่แล้วครับเนาะจบ
3,100 13,100
13 13,000
ครับ ครับ
ถือปลาน้ำ
โอ้ยมันแพงเลยนะควาย
แพงบ่
แพงครับ ไอ้ก็ได้หอย
ในสายตาห้อยเพิ่นว่าแพงพี่น้อง แต่ว่าในสายตาผม ในสายตาผมเป็น
โอ้ยแพงอะไรมันบ่
ผมเป็นคล้ายๆว่าผู้เลี้ยง
เออผู้เลี้ยง
เป็นตัวแทนผู้เลี้ยง
มันแล้วเลี้ยงมันงานอยู่ผู้เลี้ยง
ผมก็ว่ามันถือ
โอ้ย
สมมติ จับมาก็สิบ่วางหมื่นนี่บ่ ว่าขาย 12 13
เจ็บแค่เราก็ซื้อแม่มันเอาก็ไล่ลูกมันใช้เลยบัดนี้เอา
ครับ
ก็ลองเสียอะไร
ไล่เนื้ออย่างเดียวบ่มีคำว่าเลี้ยงว่า
โอ้ ยบ่
หยัง
แต่เก้า30,000ก็บ่ต่อแล้วซ้ำนี่ โอ้ยว่าเนาะ
<laughs> เอาแล้วครับคมละ13,000ลูกตัวแม่เอา
มันให้แพงหรือว่า
ไปลิดๆแล้ว ได้ยินเพิ่นต่อรองกันครับได้ยินว่า 6,000 6,000 น่าจะประมาณ 26,000 ครับ แล้วบ่ห้อย
แล้วเหรอครับ
26,000 บ่ ฮะแล้วครับพี่น้อง งัวงามครับ 26,000 วางได้ห้อยพันโคกบับ เอาเบิ่งงัวงามห้อยพันครับพี่น้อง สูง 145มีบวกครับ แม่นาง
แม่นาง
ครับสมไปครับ
ยังท้องว่าง
ท้องว่างอ่ะพี่น้องไปสมไปซ้อมเอา สีดีครับแดงเข้ม ประกันตำนี้เนาะห้อยเนาะ
ครับ
ครับแข้งขาเครื่องดำ บ่มี ปานครับพี่น้องสีดีอยู่เปิดเท่าไรครับแม่นางงัวงาม
เปิดไว้27
27,000
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้หลายบ่ มาคุยกันเบิ่ง
ได้ก็คุยกัน
<laughs> ส่งขึ้นดน <laughs> 27,000นะครับเนาะคุยกันเบิ่ง เอาเบอร์โทรครับผม
098
098
920
920
5529
5529ห้อยพันสว่างแดนดินครับ
พัน น้องบัวแดง
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยพันครับผม
น้องชิน
ฝากหัวงามครับพี่น้อง สีมันอยากออกอุ้มทุ่มจังหน่อยเด้อพี่น้องมันเป็นเงาไม้ครับกับเพิ่นออกไปแดดนี่แดงคักดิพี่น้องตัวนี้แดงครับสอใสอยู่ดอกพี่น้องเอาฝากพี่น้องครับผม เอาเบิ่งพอพันธุ์ใหญ่ๆครับพี่น้อง สูงคิดว่า100
160บวก
วัดละบ่ห้อย
วัดเลยครับ
160 162อายุจักปีครับพ่อนี่
162 3 ปี 1 เดือน
3 ปี 1 เดือน <laughs> ผมอยากของใหญ่ครับพี่น้อง แข้งขาดีบ่มีคอสิง เอาเบิ่งท้ายครับสีดีพี่น้อง ใครอยากเบี้ยวพี่น้อง <laughs> ว่านี่ โอ้แต่ว่าสีกับโค้ง
แม่นแม่นแม่น
ครับสีกับโค้งสร้างนี่ ลึงนี่ ได้องศา
ครับ
แม่น
แม่น
เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
55,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้
เอาเบอร์โทรไปเนี่ยครับผม
090
090
910
910
4276
4276
หอยตักครับ
หอย
ตัก
หอยตัก ทั้งใดก็เฮ้
วานอนครับ
วานอนนิวาสเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยครับฝากพี่น้องครับ ปล่อยระบ่ห้อยตัวนี้ เท่าไหร่แล้วครับนี่ 72,000ขายให้เวียด โอ้เบิ่งควาย 72,000ครับพี่น้อง เขาพี่น้อง
โทรหาเลยนะว่างนะ
สูงใหญ่ ลัก ควายเงินแสนครับพี่น้องมือนี้ปล่อยออกแค่ 72,000ลูกพ่อใดบุนี่พี่น้องตัวนี้
โอ้ยเต็มแล้วตัวนี้มันบ่เต็ม
น่าจะแล้วเวียดครับพี่น้อง 72,000
นั่นแน่มันก็เต็มหรอก
อยากได้เต็ม
ห่างข้างไหนผู้นี่
พี่โลกเหมือนกัน
พินโลกโอ้สองคัน สองสามพุ่นบ่แม่นเบิดบ่นี่
นั่นหลวงบัว
อันนั้นหนองบัวครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เต็มลำเต็มลำคันใดก็ได้ บ่ต่ำกว่า คันแรกนี่น่าจะ10กว่าครับคันนี้น่าจะประมาณเกือบ20ครับ คันนี้ก็สิประมาณ20แล้วพี่น้องเต็ม โอ้ยพี่น้องเขาอัน เลี้ยงไว้เอาเฮ็ดนอเฮ็ดแนวเด้อพี่น้องอย่าปล่อยออกหลาย จักหน่อยมันสิได้ถามซื้ออันงัวซื้อควายน้ำเวียดเด้ <laughs> มาแล้วมันราคาขึ้นมาแล้ว แล่นหาซื้อมาเลี้ยงแล้วมันแพงเด้พี่น้อง งานเบิดครับนี่ทีมงานห้อยเวียด
ทั้งดอมหรือหมูหลงเดียว
ได้กี่ตัวครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้ควายบ่มีชื่อใดหน่อยครับ
ซื้อได้หน่อย ควายเขา
คนไทยมันขายแพงครับซื้อได้
โอ้ย เพิ่นว่าขายแพงกันซั่นว่า
มาลงมาลงมาลง
ลงไงอะไรครับ
ว่า
ว่าอะไรว่าไม่บอก
เพิ่นว่า
ว่าไหม
ผมบอกมื้อนี้คุณเวียดขายแพงคุณเวียดซื้อบ่ได้
คนไทย คนไทยขายแพง เวียดซื้อบ่ได้
แม่น
คือเต็มรถแล้วซั่นทั้งนั้น
เต็มรถมาเต็มรถบ้า
บ่ขายแพงก็เพิ่นว่าอยู่บ่
บ่ ขายซื้อถือ
ถือปานน้ำแล้วว่าติ
เฮ็ดจังได๋
มันยังพอขาย
เศร้า บ่ได้คน
20,000
นัดก่อนประมาณนี้พอขาย 15,000 16,000 ตอนนี้เขาบอกเศร้าแล้วคุณเวียดซื้อบ่ได้
เออ
ซื้อบ่ได้พอก็ย้อนซะก่อน
เฮ้ย เว้าเป็นเนาะ ผู้บ่าวห้อยเวียดครับพี่น้อง เอ้า สถานการณ์มื้อนี้ก็ซื้อขายกันเป็นเนื้อคือเก่าครับพี่น้อง งัวเนื้อก็ซื้อขายดี โดยเฉพาะควายครับพี่น้อง เต็มรถเต็มลำ ในห้างจากต่างจังหวัดก็ได้ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม พบพ้อกันได้ทุกวันเสาร์วันอังคารครับ สนามโคกเจริญครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ